สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม Free Fire ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายกันนะครับนี่ เราจะลองไปเล่นคนเดียวเพราะเราตั้งค่าใหม่มาแล้วน่าจะลากหัวคมๆเลยแหละ อันนี้เราเล่นกับโทรศัพท์กันทุกคนไม่ต้องงง เพราะเราเราก็งงเหมือนกัน ตั้งค่าใหม่มาแล้วนะตอนนี้ น่าจะลากหัวคมๆได้นะถ้าเจอตัวกัด แสดงว่าน่าจะไม่ใช่บอทตัวเนี้ยเอ้ยยิงโดนเมื่อกี้ อ่า มันไม่ได้อะมันไม่ลากหัว มันไม่เข้าหัวผมแอบก่อนนะ เออ ตุยครับเทคนิคอ่ะสวัสดีครับเอาเราก็เอาใหม่เหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้เอ่อเน็ตหลุด อ่าเมื่อกี้เน็ตหลุดนิดหน่อยโอ้
สุดยอดสุดยอดคิดดีคิดดี
เมื่อกี้เน็ตหลุดครับขอโทษที อ้าวนี่ครับ เราก็ต้องออกไปยิง เริ่มต้นก็ตายมาเลยครับรอบสองรอบตายครับ นี่ตอนนี้ผมซื้อปืนเรียบร้อยแล้วนะ ข้าวที่ผมว่าผมแพ้เหมือนเดิมครับ ไม่ไปไหนเลยคือผมแพ้เหมือนเดิม นี่ครับมันปลาใส่โอเต็มเต็ม ตั้งไอวอตั้งไอวอไม่มีไม่มีโล่กำบังด้วยครับไม่มีเทียงวอ อ่ายิงโดนไปนัดหนึ่งแล้วก็ตายเลยครับ มันมี มัน นี่ครับอันนี้สู่รอบที่สาม โอ้ ปลาเกือบโดนผมเลยนั่นนั่นนั่นมาอีกแล้ว มัน อ้าวมันปาระเบิดแสง เออโดนครับโดนหนึ่ง โดนสองครับ โอ้ วงโซโน่ ตุยหนึ่งครับ ถ้าถ้าเราฆ่าศัตรูได้ตอนจบเกมมันจะยืดเวลาหน่อยแต่พอน้องบอกจบนะครับ พอน้องบอกจบไม่เอา โอเคนะครับ ผมแค่คุยกับเอ่อคุยกับเอ่อป้าเลยนะครับคุยในโทรศัพท์เออ นี่นะครับผมได้อันนี้มา นี่ครับ นี่ยิงเข้าไปโอ้มันอ้อมมันอ้อมครับ ตุยครับ ตุยไปแล้วครับจากโลกนี้ไปเลย เอาอีกครับทีนี้ผมจะตั้งไอ้บอกไอ้ทีนี้ผมจะปาระเบิดนะ ถ้าไม่ปาระเบิดเลือดมันไม่ลดครับ ระเบิดน้ำแข็งครับ โดนชัวร์เอ้ยเมื่อกี้โดน เมื่อกี้โดนมันเมื่อกี้โดนมันครับ ตุยครับ อืมแอดไปหนึ่งเดี๋ยวก็โดนแบนชัวร์ ไม่โดนแบนหรอกครับคะแนนยังไม่ลดมาก อืม นี่วันอะไร พุธ อ่ะผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับเริ่ม stream ตั้งแต่วันพุธ อ่า stream ทุกวันพุธนะครับ วันพุธวันพุธวันไหนคือ stream วันนั้นนะครับ วันพุธวันไหน stream วันนั้นครับ เออเมื่อกี้ลากหัวคมๆครับ step พี่เขาเริ่มใช้ได้แล้ว ผมจะใช้ step เดิมนะครับ stream ทุกวันพุธครับไม่ต้องห่วง โอ้ โดนผมครับมันยิงโดนผม โอ้แล้วไอ้วอลไม่เหลือแล้ว ได้ครับ มันไปมันเริ่มกระโดดครับ โอ้โหเมื่อกี้โดนผมเต็มๆครับแล้วผมเหลือยาแค่กล่องหนึ่งครับ แล้วมันมาทางนี้แล้ว อ่า นี่ครับคะแนนตอนนี้เท่ามันแล้ว ใครจะชนะกันแน่ ผมเลือกอาวุธเดิมนะครับ แล้วเปลี่ยนจากอันนี้เป็นซองควงแทน ผมขึ้นที่เครื่องบินนะ อืมเมื่อกี้โดนหัวจังๆเลยครับ อ้ามันมาจุ๊บ ผมตายครับแต่ว่าคะแนนเกือบเท่ากัน แล้วเมื่อกี้มีแอคด้วยนะมันแอคด้วย โอ้โหมีแอคซะด้วย โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ขอปิด คลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย